เราก็มาเรียนต่อกันเรื่องกรวยนะคะ เหมือนเดิมกรวยเราก็จะเรียนอยู่สองเรื่อง สองหัวข้อด้วยกันก็คือพื้นที่ผิวและปริมาตรคล้ายกับพีระมิดเลย ถ้าเราเรียนพีระมิดเข้าใจแล้วเนี่ย มาเรียนกรวยแป๊บเดียวก็เข้าใจ เพราะอะไร กรวยกับพีระมิดหน้าตาก็คล้ายๆกัน แต่เปลี่ยนจากรูปฐานที่เป็นรูปเหลี่ยมใดๆ กลายมาเป็นรูปวงกลมแทน นอกนั้นก็คล้ายกันหมดเลย มีด้านข้าง มีฐานฐานเดียว และมียอดแหลม กรวยเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติ อ่า นี่ไงฐานเป็นรูปวงกลมเท่านั้น ฐานเป็นรูปเดียวเลย แสดงว่าจำสูตรพื้นที่ฐานแค่อย่างเดียว คือสูตรของวงกลม ซึ่งจำง่ายมาก ยอดแหลมที่ไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน มีและเส้นที่ต่อระหว่างจุดยอดและจุดใดๆ บนขอบของส่วนที่เป็นส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากัน เรียกว่าสูงเอียง อ้าว คืออะไร ยาวจังเลย อ่านแล้วไม่เข้าใจ ก็คือเส้นที่มันต่อตรงนี้ จากจุดยอดมาที่ฐานทุกส่วน ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้ แต่เราดูแค่เส้นเส้นเดียว แต่ตรงนี้มันมีอยู่หลายเส้นใช่ไหม ซึ่งแต่ละเส้นเนี่ยมันเท่ากันหมดเลย โอเคไหม เราเรียกว่าสูงเอียง ดังนั้นเราก็จะได้ส่วนตรงนี้เรียกว่าสูงเอียง อ่า จุดยอดด้านบน เหมือนกับพีระมิดเลยเห็นไหม ถ้า ถ้าเป็นกรวยเนี่ยมันจะไม่มีสัน เพราะมันไม่มีขอบ ไม่มีมุม ฐานไม่มีมุมใช่ไหม เราก็เลยไม่มีสัน แต่บริเวณที่เป็นเส้นขอบตรงนี้เราเรียกว่าสูงเอียงหรือ L โอเคไหม มีสูงเอียงเหมือนพีระมิดเลย และกรวยที่มีสูงเอียงยาว และกรวยที่มีสูงเอียงยาวเท่ากันตลอดเรียกว่ากรวยตรง อ่ะ ก็คือฝั่งซ้ายนี่เอง กรวยตรง สูงเอียงเท่ากันตลอด แต่กรวยเอียงมันไม่เท่ากัน เพราะด้านนี้มันก็จะยาวกว่าด้านนี้ โอเคไหม แต่เราไม่ได้เรียนให้รู้จักเอาไว้ อ่ะ มาดูส่วนประกอบที่เหลือ ลูกศรสีฟ้าคืออะไร ลูกศรสีฟ้าชี้มาที่เส้นประสีแดงตรงกลาง และตรงนี้ อืม ไม่ใช่ ตรงนี้ และสีเขียว ถ้ามองทางซ้ายเราจะบอกว่าเป็นสูงตรง เพราะลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน แต่ถ้ามองทางขวา มันไม่ได้ลากมาตั้งฉาก แต่มันลากจากจุดยอดมาจุดกึ่งกลางฐาน เราเรียกว่าแกน โอเคไหม เราเรียกว่าแกนของกรวย แต่กรวยตรงมันดันไปตรงกับสูงตรงด้วย ดังนั้นแกนกับสูงตรงของกรวยตรงคือเส้นเดียวกัน คือจุดเดียวกัน ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน โอเคไหม เวลาวัดความสูงของกรวย แต่ความสูงของกรวยเอียง ก็เหมือนเดิม ลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน เรียกว่ากรวย เรียกว่าสูงตรง ของกรวยเอียงนะ แต่ว่าอ่ะแค่รู้คร่าวๆแล้วกัน มันไม่ได้เรียนในม สาม และสุดท้ายง่ายที่สุดเลย ชี้ที่ฐานที่เป็นรูปวงกลมก็คือฐานนั่นเอง อ่ะทีนี้เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปดูสูตรพื้นที่ผิวเรามาดูรูปคลี่ก่อน แน่นอนมีฐานเป็นรูปวงกลม อ่ะ ปึ๊บ ด้านข้างคลี่ออกมาแล้วเป็นยังไง คลี่ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ อ่ะ จะเห็นว่าด้านข้างมันก็คล้ายกับสามเหลี่ยม แต่ว่าตรงส่วนด้านล่างมันจะโค้งๆหน่อย เพราะว่ามันก็จะต้องมาเข้าตรงรูปวงกลมของเราด้านล่าง และฐานก็เป็นรูปวงกลม เหมือนเดิมเลย ผิวของกรวยก็ประกอบไปด้วยสองส่วน คือผิวข้าง แล้วก็ฐาน ดังนั้นพื้นที่ผิวก็มีสูตรเดียวกัน ก็คือประกอบไปด้วยฐานและผิวข้างของกรวย ทีนี้เราค่อยมาดูว่าผิวข้างของกรวยมันหายังไง อ่ะ แต่ว่าฐานง่ายๆเลย ฐานมีฐานเดียว จำสูตรเดียวก็คือ พาย r กำลังสอง สูตรของรูปวงกลมนั่นเอง สิ่งที่เรารู้ก็คือค่า r ค่าพายเรารู้อยู่แล้ว หรือโจทย์บางโจทย์ไม่ต้องใส่ค่าพายลงไปด้วยซ้ำ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ดูพื้นที่ผิวข้างกัน พื้นที่ผิวข้างคล้ายกับพีระมิดเลย แต่ผิวข้างอันนี้มีแค่ผิวข้างเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องมาดูว่าเหลี่ยมมีเท่าไหร่ เพราะอันนี้ไม่มีเหลี่ยม โอเคไหม พื้นที่ผิวข้างของกรวย สูตรก็คล้ายกับพื้นที่ผิวข้างของพีระมิด พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความยาวรอบฐาน คูณสูงเอียงหรือ L ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้กูบอกว่ามันคล้ายกัน ไม่ได้บอกเหมือนกัน เพราะอะไร ความยาวรอบฐาน ฐานอันนี้มันเป็นวงกลม แสดงว่าก็ต่างกับฐานที่เป็นเหลี่ยม แต่ฐานที่เป็นวงกลมง่ายกว่า เพราะอะไร เพราะมันมีแค่สูตรเดียวเท่านั้น ความยาวรอบฐาน ฐานเป็นรูปวงกลม แสดงว่าความยาวรอบรูปวงกลม สูตรความยาวรอบรูปวงกลมก็คือ สอง พาย r L ก็คือสูงเอียงนะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า สอง ตัด สอง ปุ๊บ เหลือสูตรแค่ พาย r L ดังนั้นพื้นที่ผิวข้างของกรวย สูตรก็คือ พาย r L นั่นเอง โอเคไหม อ่ะ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ผิวของกรวยแทนค่าสูตรลงไป ประกอบไปด้วยฐาน พื้นที่ฐานก็คือ พาย r กำลังสอง บวกกับพื้นที่ผิวข้างก็คือ พาย r L r คือรัศมีของฐาน L ก็คือความยาวของสูงเอียงนั่นเอง แทนค่าไปเสร็จปุ๊บ คำตอบก็ออก เท่านั้นเอง แสดงว่าจำแค่สูตรเดียวเลยก็คือ พาย r กำลังสอง บวก พาย r L คือสูตรพื้นที่ผิวของกรวยนั่นเอง อ่ะ มาดูโจทย์กัน โอเค มาทำแบบฝึกหัดกัน ข้อที่หนึ่ง จงหาพื้นที่ผิวของกรวย พื้นที่ผิวประกอบไปด้วยสองส่วนเหมือนเดิม คือฐาน และผิวข้าง แต่เรารู้อยู่แล้วนี่ พื้นที่ผิว สูตรก็คือ พาย r กำลังสอง บวก พาย r L ข้อนี้ครูขอติดค่าพายเอาไว้ ไม่ต้องคิดเลข จะได้ดูแค่ความเข้าใจของเรา แต่ถ้าสมมติว่าโจทย์ให้แทนค่าพาย ค่าพายก็มีอยู่สองค่าประมาณ ประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วก็ สามจุดหนึ่งสี่ ก็เลือกใช้เอา ถ้าโจทย์ไม่ได้บังคับ ถ้าสามารถนำเจ็ดตัดทอนได้ก็ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตัดไม่ได้ก็ สามจุดหนึ่งสี่ ไป อ่ะ ค่าพายติดไว้ ค่า r มาดูโจทย์ ให้รัศมีคือ ห้า ให้สูงเอียงคือ สิบสาม ดังนั้นก็แทนค่าลงไปได้เลย ห้า กำลังสอง บวก พาย r แล้วก็ L อืม ห้าคูณสิบสาม ได้ หกสิบห้า เราก็เอา หกสิบห้า บวก ยี่สิบห้า ก็ได้ เก้าสิบ พาย ตอบ เก้าสิบ พาย หน่วยคือตารางหน่วย เพราะว่าถามหาพื้นที่ โอเคไหม ประมาณนี้ อ่ะ เอาข้อเจ็ดแล้วกัน ข้อเจ็ด แท่งไม้รูปร่างเป็นกรวยอันหนึ่ง มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว สิบสอง อ่ะ ได้ R เท่ากับ หก ความสูง สูงในที่นี้คือสูงตรง สูงตรงคือ แปด หาพื้นที่ผิวของกรวย พื้นที่ผิวของกรวยต้องใช้ L ด้วย ในสูตรพื้นที่ผิวข้าง ดังนั้นก็หาพีทาโกรัส อ่ะ ลองวาดรูป วาดรูปคร่าวๆมันจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นหาสูงเอียงใช้พีทาโกรัส หก แปด สิบ ไม่ต้องไปคิดเลขเลย โอเคไหม อ่ะ มาแทนค่ากัน พื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก็เท่ากับพื้น พื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง แทนค่าลงไป อันนี้ไม่ได้บังคับค่าพายมาขอไม่ใส่แล้วกัน พาย r กำลังสองก็คือ หกกำลังสองบวกพายคูณหกคูณสิบ ประ อ่ะ อันนี้เราไม่ได้แทนค่าพายเราไม่ต้องใส่เป็นประมาณก็ได้ สามสิบหก พายบวกด้วย หกสิบ พาย ก็ได้เท่ากับ เก้าสิบหก พาย หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตร โอเค อ่ะ ข้อนี้ถ้าสมมติว่าเขาให้เป็นพื้นที่ผิวมา ให้เราหาสูงเอียง โอเคไหม ให้พื้นที่ผิวมา ให้เราหา L อ่ะ ทีนี้เรายังไม่รู้ L คือเท่าไหร่ เราก็เหมือนเดิม เขาให้อะไรมาใช้สูตรนั้น แล้วก็แก้สมการเอา ให้พื้นที่ผิวคือ เก้าสิบหก พาย ก็มาใส่ทางซ้าย อ่ะ โจทย์ไม่ใช่ข้อ โจทย์ไม่ใช่ข้อแปดนะ ลบข้อแปดออก โจทย์เป็นข้อเจ็ด ให้พื้นที่ผิวมาให้หาสูงเอียงนะ อ่ะ โอเค ดูต่อ แล้วโจทย์ให้มาแล้วว่ารัศมีคือหก เราก็แทนค่าลงไป ถ้าสมมุติว่าเรา <coughs> เขาให้ค่าติดค่าพายมาอย่างเงี้ย เราไม่ต้องแทนค่าพาย เพราะเดี๋ยวมันก็จะไปตัดกันได้ พาย r กำลังสองก็คือหกกำลังสอง แล้วก็พายคูณหกคูณ L อ่ะ ต้องการหาสูงเอียงนะ ต่อมา เราก็คิดเลขปกติ สามสิบหก พายบวกด้วยหก พาย L เราก็ย้ายอันนี้ไปก่อน ไปลบก่อนแก้สมการไปเรื่อยๆ เอาไปลบเหลือหกสิบ พาย หก พาย L ทีนี้เราต้องการหาค่า L เราก็ต้องเอา L เอาไว้ตัวเดียว เอา L ไว้เดียวๆ ก็แสดงว่าต้องเอาหก พายไปหารหกสิบ พาย นี่เลย ก็ตัดตัดชึบเหลือค่า L เท่ากับสิบ เซนติเมตร ตรงกับที่เราคิดไหม ตรงกัน แสดงว่าคิดเหมือนกันเลย ถ้าสมมติว่าเขาให้อะไรมา ก็ใช้สูตรนั้น แล้วก็ไปแทนค่าในตำแหน่งที่เขาให้มา โอเคไหม แล้วก็แก้สมการเอา จะให้ L มาให้หาสูงตรงก็เป็นไปได้ ก็ต้องใช้พีทาโกรัสนั่นเอง โอเค ดังนั้นสูตรกรวย พื้นที่ผิวของกรวยง่ายมากเลย เพราะว่ามีสูตรให้หมดแล้ว ไม่ต้องจำว่าพื้นที่ฐานเป็นรูปเหลี่ยมอะไร ดังนั้นก็จำแค่สูตรเดียว พื้นที่ผิวก็เท่ากับ พาย r กำลังสองบวก พาย อาร์ แอล หรือถ้าใครจำไม่ได้ จำคร่าวๆ เหมือนกับพีระมิด เพราะมันคล้ายกัน ประกอบไปด้วยฐาน ประกอบไปด้วยผิวข้าง ถ้าจำพีระมิดได้ จำกรวยทำได้แน่นอน เพราะสูตรเหมือนกัน แค่เปลี่ยนฐาน ฐานเป็นรูปอะไร รูปวงกลม ก็คือพาย r กำลังสอง พื้นที่ผิวข้างคืออะไร เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานเป็นรอบรูปวงกลมนี่ก็คือสองพาย r และคูณความสูงเอียง สูงเอียงก็คือ L ตัดตัดก็เหลือแค่พาย อาร์ แอล โอเคไหม